สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทัวร์โต๊ะอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากลิ้นชักคิตตี้กันก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นปฏิทินอันเดิมนะ แล้วก็จะเป็นพวกของต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นเทียนหอม ลิ้นชักอันนี้จะใส่กระดาษโน้ตนะคะ แล้วก็จะเป็นกระบะสติกเกอร์ เป็นกล่องขนมนะ แล้วก็ถัดมามาดูตรงนี้กันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราปรับกล้องก่อน ไม่รู้มุมนี้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะคะ อย่างแรกก็จะเป็นสเปรย์ แล้วก็จะเป็นแท่นก้อนเมฆนะคะ แล้วก็อันนี้ ต่อมาลิ้นชักนี้นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ แล้วก็กระบะนี้ อันนี้จะใส่พวกปากกาไฮไลท์นะคะ นี่นะทุกคน เป็นไมโครเลอร์ แล้วก็เป็นพวกของจากมิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ มาดูลิ้นชักอันนี้กันบ้าง อุ้ย กล้องตก มุมนี้ทุกคนน่าจะเห็นนะ มาดูลิ้นชักนี้กันนะคะ ก็จะเป็นเทป ชั้นบนจะเป็นเทป ลิ้นชักนี้เอาไว้เก็บเทปนะคะ ต่อมามาดูอันนี้ จะเป็นกล่องแว่นตานะคะ แล้วก็เป็นเทียนหอม ในลิ้นชักนี้มีเป็นกระดาษโน้ตนะคะ บางส่วน ลิ้นชักอันนี้เราได้มาจาก Shopee ค่ะ ทั้งสองอันเลยนะ โอ๊ยเก็บไม่ได้ เดี๋ยวจะเอาน้องลิ้นชักลงมาให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากช่องๆกันก่อนเลยนะคะ ช่องแรกก็จะมีเป็นปากกา อันนี้ได้มาจากเซเว่นนะ เป็นปากการูปยาแคปซูลอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะเป็นยางลบกับที่คั่นหนังสือ ก็จะเป็นลิควิดนะคะ กับยางลบ แล้วก็จะเป็นแท่นเทปจิ๋ว ต่อมานะคะมาดูตรงนี้ จะเป็นเทปจิ๋วต่างๆ กบเหลาสองอัน กระดาษโน้ตสติกเกอร์ การ์ดขอบคุณอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ช่องนี้นะคะ ก็จะมีเป็นนี้กล่องอะไร ไส้ดินสอกดนะคะ แล้วก็มีเป็นกระดาษโน้ต ซองสติกเกอร์ต่างๆ กระดาษโน้ตนะคะ อีกช่องหนึ่ง อีกช่องหนึ่งนะคะ จะมีกรรไกร แล้วก็มีเป็นสเปรย์ สเปรย์นะ แล้วก็เป็นกระเป๋านะคะ กระดาษโน้ต ที่คีบสติกเกอร์ การ์ด อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีที่คั่นหนังสือ ต่อมามาดูอันนี้กันบ้างนะ ตัวที่ใส่อันนี้นะคะ เราซื้อมาจากช็อปซาริโอนะ ประมาณสี่ร้อยห้าร้อย สามร้อยสี่ร้อยนั่นแหละจำไม่ได้เลย ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นน้องหมาชิบะ มันเป็นที่แขวนของนะเราเอามาวางไว้ตรงนี้ค่ะ ไม่รู้จะเอาไว้ไหน ปากกาที่ใช้บ่อยๆกับสีไม้ แล้วก็มาดูนี้กันบ้าง จะเป็นอันนี้นะคะ สมุดที่สวอตเทป กระดาษสมุดกระดาษโน้ต ไดอารี่ แท็กทูสติกเกอร์ กระดาษ มีแค่นี้นะ แล้วก็ต่อมานะคะ ด้านบน จะมีเป็นตารางเรียนโปสการ์ดกระดาษโน้ตที่ติดไว้นะคะ แล้วก็เป็นแขวนสติกเกอร์ เดี๋ยวจะหยิบสติกเกอร์ที่แขวนมาให้ดูนะคะ อุ้ย อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ ของ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย หมดเลยนะ แขวนกลับที่เดิม แล้วเดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่ง อีกอันนึงนะคะ ก็เป็นของร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ทั้งหมดเลยนะ รีวิวไปหมดแล้วนะคะ ดูลิ้นชักโมจิกันบ้างนะคะ จะเป็นพัสดุ กับซองพัสดุนะ แล้วก็เป็นแฟ้มสติกเกอร์นะคะ ให้ดูคร่าวๆ นี่จะเป็นแฟ้มสติกเกอร์ รีวิวไปแล้วนะคะ ต่อมานะก็จะเป็นกล่องอีเกียสองกล่อง จะเป็นกล่องแรกก็จะเป็นของต่างๆนะ จะเป็นกล่องสีขาวกับสีฟ้านะคะ กล่องที่สองเอาไว้เก็บเทปใหญ่ๆเนาะ ต่อมาลิ้นชักนี้นะคะ ก็จะเป็นไม่มีอะไรเลย ก็กะว่าจะเอาไว้แบบเก็บเครื่องเขียนนะ แต่แบบตอนนี้มันยังไม่มีเยอะเลย ก็เลยวางไว้โล่งๆก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นที่แขวนกระเป๋า จะเป็นกระเป๋าอีเกียกับกระเป๋าเก็บของ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวเราสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ